ทันผมเลยนะเนี่ย ถ้าไม่ยิ้มนี่ไม่รู้ว่าเป็นน้องลำไยนะวันนี้สวยมากครับสวยมากครับ
ครับเรียนเชิญท่านประธานและแขกผู้มีเกียรติยืนนะครับ นักกีฬานะครับ หันหน้า ชำเลืองนะครับชำเลืองหันหน้ามาทางยังประธานในพิธีนะครับดรัมเมเยอร์คนสวยนะครับน้องอูครับ
ครับสวยที่สุดเจิดจรัสที่สุดในงานวันนี้ก็น้องอูเนี่ยฮะ
สำหรับ คนที่ถือป้ายคนที่ถือรูปพระบรมฉายาลักษณ์นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับก็คือคุณครูก้อย
ครับ
ครับชำเลืองหน้านะครับชำเลืองหน้ามายังประธานนะครับสำหรับนักกีฬานะครับ
จากโรงเรียนพระเทพญาณวิสิทธิ์โพชัยทองวิทย์นะครับ
ขบวนแรกครับเข้ามาแล้วนะครับบ้านบ่อแก้วหมู่ที่หนึ่ง
วันนี้นะครับบ้านบ่อแก้วหมู่ที่หนึ่งมาในชุดแบบบ้านๆนะครับ ผสมผสานนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นนางสาวทั้งสิ้นนะฮะ
ครับสวครับสว
ครับ ขอบคุณครับ
ขบวนที่สองครับมาแล้วครับบ้านดงมะไฟนะครับหมู่ที่สอง
ท่านดูสภาพของหมู่หนึ่งกับหมู่สองนะฮะ หมู่หนึ่งจะเป็นนางสาวทั้งหมดนะครับหมู่สองนี่จะเป็นคุณยายทั้งหมดนะฮะ
ครับแน่นอนครับ
ครับ ผ่านไปนะครับหมู่สองบ้านดงมะไฟนะครับ ตามติดๆมาด้วยหมู่ที่สามครับบ้านลืมบองนะครับ
ธงสีฟ้านะครับสำหรับ บ้านดงไฟ หมู่ที่สามครับบ้านละบองนะครับ
ครับโดยพี่จอยคนสวยนะฮะ
สะพายนะครับ
ครับสวัสดีครับ หมู่ที่สี่ครับบ้านสร้างแก้วนะครับพี่น้องบ้านสร้างแก้ว
ก็ทำความเคารพประธานนะครับยกมือไหว้ได้นะครับไม่เป็นไร นะครับแบบบ้านๆเรานะครับถือว่าให้เกียรติวันนี้ให้เกียรติกับทางท่านประธานในพิธีนะครับทั้งสมาชิกผู้ทรงเกียรติ
ครับ ครับ ท่านประธานในพิธีนะครับปีนี้ได้รับเกียรติจากท่านสสเกษมอุประนะครับแล้วก็วันนี้นะครับผู้จัดการแข่งขันท่านสมานสุสุนันท์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแก้วพร้อมกับคณะผู้บริหารแล้วก็
เจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลบ่อแก้วทุกท่านนะครับ
ท่าน ครับ ครับ ใช่ครับผมส่วนของเจ้าที่นำโดยท่านกมลพรไพรีรนปลัดอบตบ่อแก้วครับ
หมู่ที่หกมาแล้วครับทำถูกต้องนะครับ
น้องลุงพุกครับผม
เวลาเดินผ่านหน้าประธานนะครับหันป้ายนะครับหันป้ายมายังประธานในพิธีนะครับ
ก็มาในเสื้อกฐินนะฮะมาผิดงานหรือเปล่าเนี่ย งานกีฬาเอาเสื้อกฐินมาด้วยนะฮะผิดงานหรือเปล่า
มีมีทุกคนไงมีทุกคน
มีทุกคนครับครับครับ คำภูทองหมู่ที่เจ็ดนะครับ คุณไม่ต้องควักผมก็ได้ผมดูอยู่ ย่านพอเห็น
ครับสองฤาษีหมู่แปดครับ
หมู่ที่แปดมาในชุดดำนะฮะ
ท่านผู้ใหญ่วานิช
มาถูกงานนะครับมาถูกงานนะฮะกีฬาครับ
สายเย็น ถูกงานครับถูกงานถูกงาน
ครับครับ ครับผมครับครับครับสวัสดีครับมาถูกงานนะฮะมาถูกงานนะครับครับครับ
ครับ มาถูกงานครับท่างามหมู่ที่เก้า
ครับ สีชมพูตัดกับสีดำฮะ ครับ
บอกว่าอย่างนั้นกลัวไม่เลิศ
ครับ ดูแล้วนี่น่าจะเป็นชักกะเยอะทั้งหมดนะฮะสภาพนี้นะฮะ น่าจะเป็นกีฬาแบบชักกะเยอะนะ
อ่างคำคอมาแล้วครับนำโดยท่านสอบต
อ่างคำคอครับ
นิตยาวงโคกสูง
หมู่สิบเอ็ดนะครับคำเลืองท่านประธานโอ้โหสวยมากดูข้างหน้าด้วยก็ได้นะฮะ ครับครับ บ้านว่านหมู่สิบเอ็ดนะครับ ครับผมสวยงามครับ
ต่อด้วยบ้านหนองแคนหมู่ที่สิบสอง